ประชาธิปไตยในโลกนี้เนี่ยมันมีอยู่สองแบบใหญ่ๆคือในยุคอดีตเนี่ยประเทศไทยมันไม่ค่อยมั่นคงเพราะว่าเราไปสู้กับพวกทหารกับข้าราชการ แต่ยุคนั้นมันจะค่อยๆหายไปแล้ว แต่พอมาถึงยุคใหม่จริงๆที่เป็นระบบประชาธิปไตยตัวแทน ปัญหาทั้งหมดมันไปสู้กันอยู่ที่เรื่องของพรรคการเมืองสังคมกลุ่มทุนภาคประชาสังคมและระบบที่มันไม่ค่อยมั่นคง ในโลกนี้มีตัวแบบอยู่สองตัวแบบ ความจริงยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเขาบอกประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่น่าทึ่งมาก เพราะอเมริกามีรัฐธรรมนูญฉบับเดียว ซึ่งหลายคนก็ฝังใจมากทำไมไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวแล้วก็มีบทแก้ไขเพิ่มเติมไปยี่สิบเจ็ดบทต่างๆโอ้การเมืองก็มั่นคงมาก เราก็ยกย่องอเมริกายกย่องอังกฤษในฐานะที่เป็นตัวแบบของประชาธิปไตย แต่ผมพูดกับท่านตรงๆนะครับสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเป็นตัวแบบที่ไม่ควรเลียนแบบที่สุด เรานี่มีความรู้เรื่องยุโรปน้อยเกินไป ประเทศฝรั่งเศสมีรัฐธรรมนูญแล้วกี่ฉบับครับ ก็ไม่มากครับสิบห้าฉบับเท่านั้นเองครับ ทำไมฝรั่งเศสมีสิบห้าทำไมอเมริกามีหนึ่งครับ แล้วประเทศที่แตกแยกที่สุดเนี่ยคือในยุโรป ผมกลับคิดว่าในเรื่องกีฬาสีที่ท่านอาจารย์ห่วงเนี่ยนะครับสีเหลืองสีแดงไม่มีปัญหาเลยครับถ้าเราเข้าใจการเมืองในเนเธอร์แลนด์ การเมืองในเยอรมัน ในเบลเยียม ในยุโรปทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของความแตกแยกทั้งสิ้น ในไอร์แลนด์นี่นะครับ สังคมที่แตกแยกความแตกแยกเกิดมาจากสามสาเหตุปัจจัย ซึ่งทำให้คนทะเลาะกันแล้วไม่ยอมพูดกันเลยนะครับหนึ่งคือเรื่องศาสนา ผมพูดตรงๆนะครับว่าศาสนาที่แบ่งเป็นนิกายเนี่ยคือบ่อเกิดของความแตกแยก ศาสนาคริสต์ทะเลาะกับอิสลามนั้นเรื่องหนึ่งนะครับแต่เรื่องใหญ่คือคริสตศาสนาทะเลาะกันเองระหว่างโปรเตสแตนต์กับคาทอลิก แล้วผมเชื่อว่านะเมืองไทยตอนนี้นะครับ ผมถามจริงๆว่า สันติอโศก กับธรรมกายนี่คุยกันดีอยู่ไหมครับ ความจริงไม่ยากกับเจ้าสองวัดมานั่งคุยกันปรองดองซะก่อนนะสองวัดนั่น แล้วผมเชื่อว่านิกายเนี่ยจะคือบ่อเกิดของความแตกแยก และจะทำให้คนยังไม่พูดกันเพราะเรื่องความเชื่อลึกๆทางศาสนา เรื่องที่สองคือเรื่องเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำเป็นนายทุนกรรมกรคนยากคนจนและปัญหาของความคนแตกแยกของชนชั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่ ปัจจัยที่สามคือเรื่องการเมือง ความเห็นที่ไม่ตรงกันผมเชื่อว่าคนไทยมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเลยในทางการเมือง ยกตัวอย่างเช่น หลายคนอยากเห็นนายกรัฐมนตรีที่เข้มแข็ง บางคนอยากเห็นประธานนายกรัฐมนตรีมีอำนาจปานกลาง หลายคนอยากเห็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปสภา ผมเชื่ออย่างนี้ผมผมเป็นสสรห้าศูนย์ผมนั่งฟังประชาชนมาหลายจังหวัด เขาถามผมว่าทำไมไม่เลือกนายกรัฐมนตรีทางตรงไปซะเลย ผมถามจริงกล่าวอย่างนั้นเลย นี่ยังไม่รู้อีกเหรือว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีทางตรงแปลว่าอะไร ต้องอย่าลืมนะครับถ้าท่านได้เลือกนายกรัฐมนตรีทางตรงมีฝ่ายบริหารเข้มแข็งมาก ท่านอย่าลืมมันจะมี side effect บางอย่างตามมานะครับ ท่านกินยาลดความอ้วนมากๆก็ดีนะครับแต่ท่านต้องยอมรับไว้ไว้ด้วยนะครับถ้าทานยาลดความอ้วนมากๆท่านอาจจะนอนไม่หลับนะครับ อย่าบอกว่าขอกินยาลดความอ้วนแต่ให้นอนหลับปกติเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้ แล้วบางเรื่องมันเป็น side effect ที่ตามมา ตราบจนทุกวันนี้ เอาเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ฮะผมคงไม่มีคำถามต่อเพราะอาจารย์ได้ได้อธิบายในในในประเด็นที่สามไปค่อนข้างชัดว่าแล้วแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะเดินหน้าไปอย่างไรซึ่งเป็นประเด็นที่ผมอยากจะถามไว้เหมือนกันแต่ว่าอาจารย์ก็ได้ได้เคลียร์ไปแล้วอาจารย์นครินทร์ก็ได้ได้ฉายภาพให้ให้คิดหลายเรื่องนะครับและเป็นประเด็นที่ที่น่าสนใจนะฮะทั้งในเรื่องของการที่พวกเราอาจจะมีความจำสั้นกันไปหน่อยหรือเปล่าในเรื่องของการขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะฮะเรายังมีเวลาทะเลาะกันอีกตั้งเยอะไม่ต้องเป็นไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรายังคงเจอกันอยู่ในสภาพของความไม่เข้าใจหรืออาจจะมีความเห็นที่ต่างกันไปแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์คงอาจจะอยากขยายความต่อนะครับถ้าถ้าถ้ามันจะต้องมีความ ขัดแย้งหรือมีเรื่องทะเลาะในเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราจะไม่ให้ความขัดแย้งหรือความทะเลาะนี้มันมันไปสู่ความเสียหายในเชิงของความรุนแรงได้อย่างไรหรือว่าเราจะสามารถที่จะ เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในในลักษณะที่พูดกันด้วยภาษาที่มันใกล้เคียงกันได้อย่างไรนะอันนี้อันนี้เป็นประเด็นต่อนะครับอาจารย์แก้วสารอาจจะมีประเด็นเพิ่มเติมหรือว่าขยายความจากอาจารย์นครินทร์ไหมครับเรื่องของการปฏิรูปการเมืองเชิญครับ
ครับขอ สะท้อนกลับเขา ท่านผู้รับอบรมลองคิดตามดูนะฮะ คือ ข้อที่หนึ่งผมว่ามันคงป่วยการที่เราจะไปนิยามเรื่องปฏิรูปการเมือง แต่ถ้าย้อนไปดูเอาเฉพาะบ้านเราหรือบ้านเมืองอื่นเขาที่มันมีการเปลี่ยนแปลง ปฏิรูปมันเปลี่ยนถึงรูปนะครับ มันไม่ใช่แค่ทาเปลี่ยนสีผม ทาตาใหม่อะไรต่างๆมันเปลี่ยนรูปเลย ถ้าดูเฉพาะในบ้านเราเนี่ย การนำที่เข้มแข็งมีทัศนวิสัยชัดเจน สร้างผู้ตามได้ฟันฝ่าอย่างหนัก มีระยะเวลา ระยะหนึ่งที่จะประทับใจความเปลี่ยนแปลงนั้นไปในบ้านเมือง แล้วคนก็สามารถเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพาราไดม์ความคิดได้แล้วก็เดินไปตามรูปใหม่นั้นเนี่ย แล้วปฏิรูปมันมันเกิดจากประวัติศาสตร์จาก sequence ของเหตุการณ์อย่างมหาเดย์ต้องยอมรับเลย เขาคือคนปฏิรูป มาเลเซีย แล้วผลงานก็เขาไม่ได้พูดสักคำปฏิรูปการเมือง แต่เขาสามารถนำมวลชนได้ แล้วก็พาไปสู่การเปลี่ยนแปลง ที่เขามองเห็นแล้วก็สื่อสารกับประชาชนได้ลีกวนยูก็ใช่ สิงคโปร์ตอนนี้จำรูปเดิมเดิมแทบไม่ได้มาเลก็จำแทบไม่ได้ นะเพราะการปฏิรูปมันคือการคือกระบวนการนำของ มีการนำมีการตามมีทัศนะ มีเป้าหมายชัดเจนเห็นพ้องต้องกันบอกเออใช่ ปัญหานี่เราใช่ เอ้าผมเอาด้วย มันมันมันไม่มีนะครับกรรมการปฏิรูปประเทศหรือกรรมการปฏิรูปการเมืองมันไม่ผมไม่เคย สุดจะคิดอ่ะ ว่าคิดขึ้นได้ยังไง มันถ้าพรรคการเมืองเอาถ้าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยอยากจะนำประเทศไปทางไหนคุณชูออกมา ไม่ใช่ไปตั้งกรรมการปฏิรูปอะไรต่ออะไรมันไม่ใช่ คุณอนันต์หรือใครก็แล้วแต่ถ้าคิดว่ามีอะไรที่ร้อนเล่าอยากจะปฏิรูปอยากจะเปลี่ยน แล้วคุ้มเหนื่อยแล้วมีคนตามก็ลงมา จับมือสร้างความเคลื่อนไหว มันโจทย์ของบ้านเมืองตอนนี้เนี่ยที่ร้องเรียนปฏิรูปการเมืองก็คืออยาก มันเป็นถ้อยคำเป็นวาทกรรมที่อยากจะเห็นอะไรเปลี่ยนอยากจะเห็นอะไรที่มันมีความหวังเชื่อได้ แต่เราก็ถูกดึงเสนอสินค้านี้มาบอกใช่ไหม แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆคือการเมืองที่มันชี้ไปข้างหน้าบอกผมจะไปนี้ คุณตามผมไหม เอาคุณมีอะไรคุยกับผมเออตรงนี้ใช่ผมเอาด้วย เพราะจริงๆที่เราขาดตอนนี้เนี่ยคือความเคลื่อนไหวและความคิด ร่วมกันนะ ตรงนี้สิ่งที่เราไม่มี ซึ่งมันก็คือพรรคการเมืองนั่นแหละ ซึ่งมันไม่มี มันมีแต่ตามกฎหมายมันไม่ใช่พรรคการเมือง นะครับมันมันไม่ได้รวมความคิดของเราขึ้นมาแล้วเอามามาขบคิดแล้วก็เสนอกลับเอาไหม เอาไปด้วยกันตรงนี้ ไม่มี สมัย ผมยืนยันว่าเราจะไม่เคยมี คุณทักษิณก็ไม่ใช่พรรคการเมือง คุณทักษิณในทีแรกตั้งท่านี่ เอาอาจารย์คณิตมานะหาผู้นำมาแล้วจะสร้างนักการเมืองใหม่เปิดรับสมัครสรรหาใหม่ คุณอุทัยพูดทีเดียวเจ๊งเลย บอกท่านนายกท่านคุณทักษิณ เคยเห็นโชว์รูมไหม เขาไม่มานั่งผลิตรถเองหรอก เขาก็ไปเอารถต่างๆมาโชว์ คนก็ซื้อทำมาค้าขายได้สสก็เต็มประเทศอยู่เขาคุมเป็นพื้นที่เป็นจุดๆอยู่ ไปซื้อมาให้หมด นี่คุณอุทัยพูดนะ คุณทักษิณเลิกเลยบอกเออไปลองมาสักนะ ซื้อเลย เราอย่าเถียงผมแล้วกันนะ ใครอยู่พรรคไทยรักไทยก็ตามแต่ ตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยมาเนี่ยเปิดบัญชีไว้หนึ่งบัญชี เอาออกมาจากชิมขอบเนี่ยสี่พันล้านบาท สองปีกว่าเนี่ยใช้บัญชีเนี่ยเบิกสามร้อยกว่าหนเงินสดล้วนๆ ที่พูดในล่อไอ้ฟ้องก็จะได้แฉออกมานะฮะเพราะฉะนั้นมันที่ผมพูดไปถามประชาธิปัตย์ไม่ใช่ ก็รอตัดสินอีกเหมือนกัน ผมเพียงเพียงจะพูดว่าเรายังไม่มีการคิดร่วมกันหรือทำอะไรร่วมกัน เพราะตัวอย่าง ที่มันมีการนำเล็กๆมีการตามแล้วก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง ในเป้าหมายที่เราดูแลได้นั่นคือการปฏิรูปการเมือง ได้มีโอกาสนั่งคุยกับท่าน นายกเทศมนตรียะลา กำลังสนุกก็ถามท่านทำอะไรท่านนำคนได้ยังไงดึงคนมาตามได้ยังไงสร้างความเคลื่อนไหวได้ยังไง เขาทำตลอดเวลา มันมีการนำมีการร่วมกันมีการเกี่ยวโยงกันเดินไปข้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนรูปไป เพราะนั่นแหละครับทั้งการรูปการเมืองคือการเดินทางร่วมกัน แล้วก็ทิ้งรอยไว้ในเบื้องหลัง แล้วอนุชนก็มามองว่าเออนี่คือการปฏิรูปการเมือง แต่อนุชนคนนั้นเนี่ยที่ว่าไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ก็เลยบอกตั้งกรรมการ นะฮะ จบ
ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้น การเมืองเมื่อกี้อาจารย์พูดประเด็นเรื่องของเงินเนี่ยนะเป็นเป็นประเด็นหนึ่งถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีส่วนสัมพันธ์กับเรื่องของโครงสร้างอะไรมากมายแต่ว่า พูดถึงเรื่องของการเงินเอ่อเรื่องของการเมืองในในระดับประชาชนทั่วๆไปโดยเฉพาะประชาชนที่ ตามท้องถิ่นต่างๆเนี่ย หรือแม้แต่นักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยก็ก็มักจะเอาเรื่องของเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องการเมืองไทยกับเรื่องของการใช้เงินในระบบการเมืองเนี่ยมันจะยังคงอยู่ไปอีกนานไหมครับ
ไม่ฮะคือ ก็ต้องคุย ชื่อคุณบุญศักดิ์นะเป็นที่เป็นนายกยะลา
ครับคุณพงศักดิ์
พงศักดิ์ คนนั้นเอาขึ้นมาแล้วไล่หนัก พงศักดิ์ก็บอก มันยากเหลือเกินกว่าจะทำให้คนเห็นเห็นเรื่องส่วนรวมขึ้นมาได้ นะทั้งความคิดก็ดีความเคลื่อนไหวที่ต้องตั้งวงตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเขาทำตลอดแล้วคนมันเชื่อเขาว่าเขาไม่มีอะไร
ครับ ครับ
พอคนมันเริ่มเชื่อว่าเออเรื่องส่วนรวมมันเป็นอย่างนี้ใช่เราเกี่ยวอยู่ด้วยเนี่ยเมื่อนั้นมันถึงจะเกิดการเมือง
ครับ
แต่ถ้าตรงนั้นไม่เกิดมันจะมีแต่การเงิน นะเพราะฉะนั้นการการสร้าง สร้างคนจากนายแก้วสารที่คิดแต่ตัวเอง มีความเกลียดคนโน้นคนนี้เห็นแต่ประโยชน์ของตนเนี่ย จนสามารถ เห็นตัวเองว่าเออ เออไว้กรุงเทพเป็นอย่างนี้ปัญหาเป็นอย่างนี้เอาคนนี้เอาด้วยเออเอาด้วยผมไม่โดดเดี่ยวไปตรงนี้เอาช่วยใช่เลย
ครับ
นี่การการการเปลี่ยนจากราษฎรมาเป็นประชาชนเนี่ย คำนี้จำไว้นะ ประชาชนกับราษฎรไม่เหมือนกัน ถ้าอยู่ตัวใครตัวมันเนี่ยเขาเรียกว่าราษฎร ถึงถึงแม้เลือกตั้งเอาไว้หย่อนบัตรมันก็ยังเป็นแค่ราษฎร แต่ถ้าตื่นขึ้นมารวมคิดเรื่องบ้านเรื่องเมืองมีความเคลื่อนไหวเรื่องตรงนั้นตรงนี้ ไม่ใช่ว่าหย่อนบัตรไปก็เรื่องมันเพราะอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่สกเขาขอจะเลือกกันเนี่ย เลือกไปทำอะไรมีอะไรให้เลือก มันโจทย์ของเราผมว่ามันอยู่ตรง
ครับ
ตรงการเปลี่ยนราษฎรเป็นประชาชนพัฒนาการตรงนี้
ครับ
ซึ่งมันต้องผ่านการเดินทางอะไรหลายอย่าง นั่นมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะนั้นถ้าใครมาถามผมปฏิรูปการเมืองคืออะไรผมผมไม่ตอบ
ครับ ขอขออีกสักเชิญขอสักคำถามหนึ่งอาจารย์นะพอพอพูดถึงเรื่องของการที่จะเปลี่ยน ประชาชนเปลี่ยนราษฎรเป็นประชาชนเนี่ยนะฮะเราก็เห็นความความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนมากขึ้นใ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 นสังคมในขณะนี้แต่ว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของของประชาชนประชาชนเคลื่อนไหว